ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า บันทึกการทำงานของท่านอาจารย์ที่ไม่ว่าจะยังออกตรวจฮวงจุ้ยเองหรือตรวจฮวงจุ้ยแบบออนไลน์ ก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยและให้คำแนะนำเต็มที่เพื่อให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จสูงสุด
ปีที่แล้วยังเห็นอยู่เลยมาร่วมงาน
ค่ะ
มาสองครั้ง
โอ้โห
ครับ
ต้องกราบขอโทษท่านอาจารย์ เพราะว่าไม่ได้ไปร่วมงานอะไรเลยพอดี
ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ยผม
เขา ป่วยอะค่ะ
เป็นอะไร
ขาเนี่ยมันติดเชื้อ
มันติดเชื้อค่ะ ที่เอ็นร้อยหวายอะค่ะ แล้วมันก็
ผมเดินไม่ได้เป็นเดือนเลย
เป็นแผลเหรอ
มันกลายเป็นแผล
นะฮะ
มันเป็นแผลเหรอ
ขนาด
เป็นแผลที่ว่าพอดีผมทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยฮะ แล้วใส่รองเท้ารัดส้นรองเท้า
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันเป็นน้ำใสๆ
เนี่ยยื่นยื่นให้ท่านอาจารย์ดูสิยังพันแผลอยู่เลยค่ะ จะเป็นปีอยู่แล้วค่ะเนี่ย
ขายังบวมอยู่ครึ่งปีตั้งแต่กรกฎาจนถึงวันเนี้ย
มัน
เจ็ดแปดเดือนแล้ว
มันเอ็นร้อยหวายมันโผล่มาสีขาวๆเนี่ยค่ะแบบมันกินเข้าไปข้างใน
ตั้งแต่ไม่เคยเป็นนะนี่ครั้งแรกในชีวิต
เอาน้ำเอาเอาเนาะน้ำมันมหาเบา
มันมาหาค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก
เจิมเจิมทุกวัน
อ๋อมันมันเกือบจะปิดอยู่แล้วนะคะคุณหมอ
สักพักเดียวว่าสักพักเดียวก็นั่นแล้ว
มันมันเหลือเท่านิ้วหนูแล้วค่ะ
ปีที่แล้วอาจจะมีโชว์ค่ะ
อื
ใช่ใช่ฮะเพราะว่าผมปีมะเสงปีปีที่แล้วปีชง
ม เข้าเข้าโรงพยาบาลตั้งหลายวันนะคะ
ไปแอดมิดแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อสามวัน
น่าแปะมัน drop ด้วย
หมดเงิน อืมท่านอาจารย์อย่าเพิ่งถอนใจนะคะเพราะอยู่บ้านเก่าแล้วท่านอาจารย์ถอนใจแล้วใจไม่ดี คือไม่น่าจะเป็นก็เป็น
ส่วนใหญ่เกิดจากความเครียดกับอาหาร
ความเครียดแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าให้เขาไปออกกำลังกายโดนแดด
อืม
อ๋อขอบพระคุณคุณหมอมากเลย
บ้างอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้น
เพราะว่าอยู่อยู่ดีๆก็เป็น
นี้
มียาทานแป๊บเดียวก็ดีขึ้นแล้ว
เหรอฮะ
อืมวันนี้ทำตามนี้สักไม่กี่วัน ก็จะดีขึ้น
ครับ
อืม
หายเร็วที่สุด
สาธุค่ะ
ทุกอย่างปฏิบัติเหมือนเดิมล้างแผลทุกอย่างอะไรทำเหมือนเดิมแต่ว่าเอาอันนี้แทรกเข้าไป
ครับ เหมือนเหมือนเดิม ครับ
กลายเป็นนางพยาบาล
ใช้เป็นเนี่ย ใช้ใช้หลักเนี้ย
เดี๋ยว
อ่าน้ำมันพุทธายะ
เราจะเราจะเข้าใจเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม อ๋อขอบพระคุณค่ะท่านท่านอาจารย์ค่ะ
อืมแปดมงคลเสือ ครับ กิเลนกินทอง ครับ SW สอง ถังเหล็ก
ครับ
ไม่มีลูกนะ
ไม่มีครับ
หนูมีค่ะ
เจ้าเจ้าของผมไม่มีแต่ว่าของของแฟนไม่มีลูก
โอเค ไม่ใช่กำลังกำลังดูดูการที่จะเอาพลังมา
หนูมีลูก ค่ะ ค่ะ
มันเอาไม่ได้ ไม่ประสาน
เป็น เป็นลูกติดของพี่ผู้หญิงนะครับ
อืม
ของคนเองไม่มี
ค่ะ ของคุณ
ดูก่อนนะครับ
ของคุณผู้ชายไม่มีค่ะ
แก้แหว่งหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเทคนี้ยังไม่ได้แก้ครับ
เช็คดูให้ดี ขยับเตียงให้ center อยู่หนึ่งสามห้า
มันจะขยับยากใช่ไหมอาจารย์เพราะว่า
มันติดหมดเลยค่ะท่านอาจารย์
มันติดแนวแนวตู้อะครับ เคยเคยตอนนั้นเคยที่มาครั้งแรก
เฮ้ยขยับได้ ขยับได้
นะครับแต่เดี๋ยวต้องวัดหน่อยให้อาจารย์ได้ขยับ
ไอเนี่ย ส่วนหน้า ส่วนหน้าเนี่ย
มันจะเบ้มาทางนี้
อืม ขยับแบบเนี้ย บิดถึงบิดหัวมาทางนี้
ใช่ครับ
บิดเท้าไปทางนี้
เท้าใช่ครับ
นิดหนึ่ง
มันจะขวางๆหน่อยครับ
ห่าง ขวางหน่อยแต่ห่างตู้เออ
ใช่ครับ
ได้ เอาเหอะรวย
อืมอ๋อสาธุค่ะเอา
นอนประหลาดแต่รวย ที่นี่ใช้สองห้าแปดไม่ได้ เพราะว่า มันอยู่ตรง junction พอดี ที่นี่แหว่งที่ความมั่งคั่ง กับแหว่งที่ความสำเร็จของผู้หญิง
พอเสียงนี่
โอ้เสียงเสียงนี้ต้องกาต้มน้ำ
ไม่ได้นะ
ตกใจหมด
ต้องมันมีรุ่นรุ่นที่เงียบกว่านี้
อ๋อครับ
เหรอคะ
เออปกติจะไม่เคยได้ยิน
อันนี้มันราคาถูกนะคะ
อ๋อ
โอ้โหวันหนึ่งคุณตาโตมัน
มันเดือดบ่อยๆ
เดือดอร่อยเหาะไปเลยนะ
เอ๊ะปกติมันจะนิ่ง
ก็ไม่เป็นไรพอมันร้อนแล้วพี่ก็ดึงออกก็ได้
ไม่แต่มันเคยมันจะมีรุ่นที่ก็เสียบไปเรื่อยๆแล้ว
เงียบกว่านี้
เงียบ
ไม่
เห
กว่านี้
รู้สึกอะไร
รอคะ
อ่า
เลย
อ๋อมีเหรอคะ
เงียบไปเลย
เงียบไปเลย
อื มอันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะท่านอาจารย์
คือคือคือถ้าเงียบมันก็จะ
ดีกว่า
ชีวิตเราก็จะดีขึ้น
อ๋อ
จะลุกมาดูอ่ะ
รุ่น
เดี๋ยวฝนตก
รุ่นที่มันใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
มัน
อ๋อ
ครับ
จะเงียบมาก
ค่ะ ค่ะ
อ่าเตาอั้งโล่ก็ก็จุดอาทิตย์ละครั้งนะฮะ
โอ้โห
อยู่ข้างในข้างในครัว
อาทิตย์อะไรอาทิตย์ละครั้ง วันนี้อาทิตย์นี้ติดไปสามแล้ว ที่จริงอาจารย์ท่านบอกให้จุดทุกวัน
ต้องจุดทุกวัน
ฮะ
ยิ่งบ่อยยิ่งดี
เงินเข้าไหม เทียบกัน
เออ
คืออย่างนี้ค่ะ ท่านอาจารย์บอกว่าให้ย้ายออกมาจากบ้านหลังเก่าค่ะ แล้วพอตั้งเคสสามเดือนเป๊ะกับอีกไม่กี่วันนะคะก็ขายบ้านหลังเก่าได้ ก็เป็นไปตามที่ท่านอาจารย์บอกไว้ทุกอย่าง
อืม
ตอนนี้ไม่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินค่ะ
ไม่คืออยากอยากรู้ไงว่าหลังจากที่ไปทำ
ใส่กี
แซกีน้ำประตูเมือง เพราะคุณสมบัติของแซกีน้ำประตูเมือง
ครับ
อ๋อ
อะมันจะเป็นแบบเหมือน เวลาจะทำอะไรก็แล้ว แต่เราจะเป็นคนที่ถูกคัดเลือกเป็นแรกๆต้นๆ คนเขาจะจำเรา
อ๋อใช่ค่ะใช่
แล้วมันก็จะได้งานได้เงินอะไรเงี้ยง่ายขึ้น เพราะเขาเลือกเราก่อน
อืม
เอ่อ ตั้งแต่ทำแซกีและย้ายออกมาฮะรู้สึกว่าทำงานอะไรต่างๆมีคนช่วยอุปถัมภ์แต่ว่าพูดถึงว่าตัวเนื้องานที่ไปรับงานต่างๆทำงานต่างๆมากขึ้นนะฮะก็ไม่ได้มากขึ้นกว่ากว่าเดิมนะฮะ
อืม
ประมาณสักสิบสิบยี่สิบเปอร์เซ็นที่มีงานเข้ามาเพิ่ม
เพิ่มอีกสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
งานอย่างอย่างงานฮะอย่างงานสอบบัญชีเงี้ย
อืม
ก็บริษัทเก่าๆที่ผมเคยทำงานอยู่เขาก็มีงบให้ตรวจสอบมีอะไรต่างๆแล้วก็งานสอนหนังสือข้างนอก ก็มีมากขึ้นหลังจากที่โควิดมันเริ่มเบา
อืม
แต่ว่า <coughs> ค่าสอนต่างๆที่ที่ได้รับนะฮะ มันไม่เท่ากับที่ผมเคยสอน
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนผมสอนชั่วโมงแพงกว่านี้เยอะ
อืม
ปัจจุบันยังยังไม่สามารถกลับไปสอนในตรงที่ที่นั้นได้
แถมตอนนี้ก็ทวงตังค์ยากด้วยค่ะท่านอาจารย์ สอนไปแล้วไม่ค่อยจ่ายเงินค่ะ
เก็บเงินเก็บทองอะไรช้าหน่อยฮะ
ไม่หรอกคือตะกี้คุณได้ยินที่อาจารย์บอกไหมบอกว่ามันยัง
โล่งๆ
โล่งๆ
อ๋อ
เคล็ดที่เคล็ดที่คุณทำมันเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด first step ของการเข้ามา
อ๋อ
เสร็จแล้วพอต่อไปมันต้อง follow มันถึงจะเริ่ม
ครับ
ฉิว
มันขาดช่วงไปปีหนึ่ง
อืม
อืม
ที่ที่แล้วถ้าเกิดเราเชิญทุกปีท่านอาจารย์จะใส่เคล็ดเพิ่มให้
เพราะว่าตอนเนี้ย เรื่องของเรื่องก็คือ เวลามันกับ
อ่า
พลังเนี่ยของคุณเป็นคนที่เป็นพลังแปด
ครับ
แต่เวลาเนี้ยมันเข้าเก้าแล้วเรากลายเป็นคนเสื่อมเพราะเราไม่ได้คือปัญหาเนี่ย มันจะพัวพันกันไปอย่างที่ตะกี้ถามว่าลูก
ค่ะ
อะก็เพราะว่าคุณทำเขาไม่ได้ทำ
ค่ะ
มันไม่เชื่อมอืม ยังดีว่า เตียงเดียวกัน โดยให้เตียงเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
อืม
มันไม่ได้มันไม่ไม่ได้เชื่อมด้วยด้วยสายเลือด อืม เพราะเพราะว่าแซกีเนี่ยมันไปด้วยสายเลือด มันไม่มันไม่ได้ไปด้วยอย่างอื่น
กับพี่น้องนี่ได้ พี่น้องผม
พี่น้องได้
ครับ
นะ
แต่ว่าแฟนเวลาไปแซกีก็บอกฮะลูกเมื่อก่อนดื้อๆเขาก็ดีขึ้น
อันนี้เพราะอยู่ที่
อยู่เตียงเดียวกัน
ที่ที่เตียงเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อน
คือคือ
เงื่อนไข
เขาจะดื้อ
เมื่อก่อนเขาจะเถียงเขา
เงื่อนไข
เขาแบบฝึกธรรมะรุนแรงมากเขาก็จะแบบอะไรก็ไม่รู้เขาจะไม่เอาอะไรเลย
มันถึงมันถึง แยกเตียงไม่ได้ ต้องอยู่ตลอด เนี่ย มันจะต้องดูเช็ครายละเอียดแล้วก็ดู เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้รับข่าวอะไรเลย ของคุณ
ๆแต่แต่ว่าแจ้งแจ้งอยู่ฮะว่าเวลาขายขายบ้านอะไรได้เนี่ยแจ้ง
ไอ้ไอ้นั้นรู้แต่ว่าหมายถึงว่าความเคลื่อนไหว
อ๋อครับ
อ๋อ
ที่มาใช้ชีวิตที่นี่ เพราะว่ามันจะได้ปรับ
ครับครับอืม
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อืม อืม ถึงได้บอกไงว่าโล่งๆ
ต้องต้องแจ้งกับอาจารย์นะคะว่าต้องแจ้งกับ
ถ้าท่านมีก็บอกมาได้
อ๋อ
บอก
อืม
ค่ะ
มาก็ได้ไปติดต่อไป
อืมพอดีเกรงใจอาจารย์รอนก็งานยุ่งยุ่งเห็นยุ่งทุกคนเลย
ยุ่งทุกคนนะครับ
ค่ะ
มีใครไม่ยุ่งยุ่งหมดเลย
ยุ่งไปหมดเลย
เดี๋ยวเขาก็ตอบเองแหละ
ค่ะ
จริงน้ำน้ำเขาก็โอเคแล้วนะ อยู่ในอี ได้ทั้งคนได้ทั้งบ้าน แล้วได้ทั้งสองคนด้วย ทีนี้ดูที่ดูที่เตาเขาใช้น้อยไปหน่อย
ครับ
ดูว่ามันอยู่ในทิศอะไร
ผมผมก็ตั้งตามรายงานที่ที่ได้รับ
อืม
ก็ทำครบนะ
ใช่
ประตูน้ำไฟ เจอตึกในระยะไกลมาบล็อกหน้าประตู ก็ใช้ไฟโยงช่วย
ครับ
ตรงไฟโยงอะ ให้วางผีซิ่ว
แต่ว่าก่อน
ผีซิ่วตัว ให้เขาเอาน้ำตั้ง ตั้งไว้ในตำแหน่งน้ำรวย เช็คโฟมแดงใต้เตียง
ผมเรียนจริงผมกัน
อืม
ใหญ่
อาจารย์ฮะ ผมจริง
ที่ไว้ครู
ๆ อยู่บ้านตรงเนี้ยมันอึดอัดนั้นมันเล็ก
บ้านหลังใหญ่ๆ กับที่เราไว้ครู
อยากจะไปอยู่บนดินนะ
ข้างรางน้ำ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเกษียณเนี่ย ที่ที่ย้ายมาตรงเนี้ยใกล้ๆเพราะว่า
ไม่อยู่ เอ้ยไม่เอาไปเสื่อม
เวลาเดินทางไปมหาวิทยาลัยเนี่ย
คือบางคนเขายังเอาไว้บ้านไป
มันขับรถ สักสิบนาทีก็ถึง
มัน มันไม่เปลี่ยนเยอะ
นะ
มันไม่เปลี่ยนปากทาง
ทีนี้ถ้าพอเกษียณแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แถวๆก็ไม่จำเป็นต้องอยู่แถวๆนี้
เขาเตรียมให้ได้
ก็อยากอยู่บนดิน ตอนนั้นอาจารย์เคยบอกว่าพอขายบ้านบ้านมันไม่ดี ก็ไปหา location ใหม่ แต่ว่ารอให้ผ่านทุกก้าวไปก่อน แล้วถึงค่อยไปสร้างอาจารย์บอกอย่าเพิ่งไปซื้ออย่าเพิ่งไปทำอะไร ก็บอกให้ย้ายมาอยู่บ้านบ้านตรงนี้ก่อน
ลงบ้านดิน
บ้านเก้า
บ้านไม้บ้านไม้ยุคเก้า
ไม่ได้ดี แต่ดีกว่าไม่ได้ เพราะอยากอยู่
แต่อยู่อยู่ตรงนี้
ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหมคะแต่มันต้องเสียค่าเช่าอะค่ะคุณหมอ
อืม ไม่ก็ต้องไม่ไม่ไม่ ไม่เอาก็ต้องใหญ่ให้ใหญ่ขึ้น
เหรอคะ
มันจะได้กว้างขวางขึ้น แต่ที่แค่นี้ก็พอแล้ว มันจะไปไหน
ก็อย่างที่ผมเรียนอาจารย์ว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของมันก็ขยายพื้นที่มันโล่งขึ้นมันก็ดีกว่าเยอะอย่างน้อยเตียงเธอก็ขยับไปสูงขึ้นมาก
ยังไม่ยังไม่มีตังค์ซื้อเขา
อ๋อ
อยากอยู่บ้าน
เลยค่ะ
ประมาณนี้ก็คือแทนที่จะไปสร้างบ้านเราก็ขยับตรงนี้แทน
ตัง มันไม่พอค่ะท่านอาจารย์ถ้าซื้อตรงนี้มันแพง
อ่าอันนี้
เนี่ยนี่คือปัญหาอย่างเดียว
มันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ มันไม่ใช่เป็นปัญหา ปัญหาเนี่ยมัน มันเกิดจาก คุณขึ้นมาแล้ว คุณ คุณไม่ลุยต่อ คุณทิ้งช่วงไป
อ๋อ
อืม
อ๋อ
มันก็เลยช้า
อ๋อ
ไม่งั้นนี่ ไม่งั้นเนี่ยจริงๆก็เนี่ยดูดิอาจารย์ก็เที่ยวนี้จะเพิ่มให้สุดๆก็เพิ่มไม่ได้อีก
เพราะอะไรคะ
ขาดช่วงไปนิดนึง
ขาดช่วงไป
ขาดช่วงไป
อ๋อ
มันก็
ปีนึง
อ๋ออ๋อ
จะต้องไปต่อจาก step นู้นมาก็คือ
มันต้องมาเป็น
ไม่ไม่ไม่ทราบ
เวลา
step
จริงๆค่ะเพราะว่า
อืม อาจารย์บอกไว้
จ้ะ
มาทำไปแล้ว
เออ
เออไม่ไม่ทราบจริงๆค่ะท่านอาจารย์ต้องขออภัยด้วยค่ะเพราะว่า
ปีถัดไป มันก็เลยเนี่ยมันก็เหมือนกับทำสิ่งที่คุณปรารถนา มันก็คือถอยไปเมื่อ เมื่อหลังจากที่อยู่อยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าไม่ไม่ทราบว่าต้อง
นี่เราอยู่เราอยู่มาปีกว่าปีแปดเดือน
ปีแปดเดือน
อืม
ค่ะ
คือจริง ๆ ตึกห้องเนี้ยจริง ๆ ก็ชอบฮะ
อืม
เพราะว่ามันใกล้ใกล้มหาใกล้ที่ทำงานแล้วเวลาจะไปบ้านแฟนอยู่วัชรพลก็ไปไม่ไม่ลำบากทีนี้ใจคิดอยู่เรื่องเดียวคือไอ้ตึกที่มันสร้างมาขวางตรงบังเราเนี่ย
แล้ว
ผมไม่แน่ใจ
วันนี้แก้ให้แล้ว
ว่าพื้นที่ location นี้มันยังมันยังมันยังพร้อมที่ว่าน่าจะอยู่ไหม
นี่ก็แก้ให้แล้ว
วันนี้ได้เชิญอาจารย์
ยังอยู่ได้ก็แก้ให้แล้วก็ก็เนี่ยเนี่ยคือคือความเปลี่ยนแปลงไงคือฮวงจุ้ยที่เปลี่ยนแปลงไง
แต่อยู่ตรงนี้มันดีมันดีหลายอย่าง ค่ะ
ครับ
เดิมเราเราเข้ามาเนี่ย มันต้องจูน จูนจนกระทั่งเข้าที่กับเรา
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเฉพาะที่เฉพาะคนเลยอ่าก็ถึงถึงได้ต้องฟังรายงาน
ค่ะ
แล้วก็ดีที่สุดเนี่ยก็คือประมาณปีหนึ่งเนี่ย ปรับใหม่
ครับ
เพราะดาวมันเปลี่ยน ดาวปีก็เปลี่ยน
เข้าใจเข้าใจค่ะ
อ่าใช่ไหมทีนี้มันขาดช่วงไป มันก็กลายเป็นว่าอาจารย์ต้องอ่านอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
เข้าใจค่ะตอนนี้ที่ผ่านมาคือไม่เข้าใจไงคะท่านอาจารย์
ก็นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยอธิก็ต้องอธิบาย
ก็อยู่แบบ
มันก็เลย มันก็เลยอื้อๆหน่อยว่า
ตามภาษาคนแก่
มันจะจะ
แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ท่านอาจารย์แก้ให้แล้วเพราะฉะนั้นคอนโดนี้ก็ยังอยู่ยาวได้
อยู่ได้
อืม
อยู่ข้ามยุคได้
อืม
ต้องปรับไป
ครับ
ไม่ต้องไปกังวล
ไม่แต่ว่าถ้าอยากอยู่บ้านอาจารย์ให้บ้านให้
บ้าน
มัน
ด้าน
เก้า
ให้
มัน
บ้าน
ซื้อ
มันได้มันก็จะได้แต่บ้านได้แต่ทิศมันจะไม่ได้สภาพแวดล้อม
เก้า
ซึ่งมันไม่โอเค
อ๋อครับ
มันจะไม่ได้พลัง
คือ บ้านในยุคแปดเนี่ย ยังไงซะมันก็ดีกว่าบ้านยุคเก้า
ครับ